บรรยากาศรอบๆบ้านนะครับ เช้าวันหยุด ที่บ้านชอบปลูกอะไรเยอะแยะเลย นะสดชื่นดีนะ ปลูกต้นไม้ไว้ ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับสวัสดีเช้าวันหยุดนะครับ วันนี้ก็มาเจอเพื่อนๆนิดนึงนะทักทายกันเช้าวันหยุดวันนี้วันที่ 12 สิงหานะครับ วันแม่เลยนะ ก็ โทรไปบอกรักแม่บ้างนะครับบอกรักแม่บ้างนะ ก็วันนี้ก็เบอร์นะครับเบอร์แบบว่า เมื่อวานเนี่ยก็ <coughs> ไปฉีดวัคซีนนะไปฉีดวัคซีนเข็มที่2มานะชิโนฟาร์ม ก็ มันง่วงๆเบลอๆตึงๆนิดนึงนะ วันนี้วันหยุดนะครับวันพักผ่อนก็ชิวๆอยู่บ้านนะ เดี๋ยวหาอะไรทำนะครับผม ก็พอดีได้ อันนี้มาอย่างหนึ่งนะอันเนี้ย นี่ อันเนี้ยเดี๋ยวรีวิวให้เพื่อนชมนะครับ อันเนี้ย ซื้อมาจาก Facebook นะ เดี๋ยวไปดูเป็นอะไรนะเป็นนกเหยี่ยวนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะ นี่ เป็นนกเหยี่ยวนะ ไปเจอใน Facebook มานะครับ ประมาณอันนี้มัน150กว่าบาทนะ พอดีที่บ้านเนี่ยมันมี นกพิราบนะนกพิราบ นี่มาเยอะมากเลยนะครับ มาเยอะแล้วทีนี้มันถ้ามาธรรมดามาเปล่าๆเนี่ยเราไม่ว่านะ มาแบบว่ามาเฉยๆเพราะว่าผมก็เป็นคนรักสัตว์อยู่แล้วนะ มาเปล่าๆเนี่ยก็ไม่ว่ากันหรอกนะครับ แต่มามันก็มา ขี้มาอะไรอย่างเงี้ย นะ มา ขี้ทั่วไปไม่ว่านะครับ ไปขี้ใส่เสื้อผ้าเราอีกนะครับ ผมเสื้อผ้าเราแบบว่าซักตากไว้ตามราวอย่างเงี้ยนะแขวนไว้ นะมันก็มาขี้ซะอีก ก็แบบ <laughs> ทนมานานนะครับผมพอดีไปเจอเนี่ยอยู่ใน Facebook นะครับ นกเหยี่ยวเขาบอกว่าเอาไว้ แขวนตรงนั้นน่ะแขวนตรงที่บริเวณที่มันนกพิราบเข้ามานะครับ นี่ตรงนี้ไปแขวนไว้ได้หลอกมันว่างั้นเถอะ นะหลอกมัน <laughs> ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่านะแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะแบบ <coughs> มันจะบินได้นะคือมันเหมือนจะใส่ถ่านนะครับ เห็นใน รีวิวใน Facebook ที่เขาขายนะร้านค้าที่เขาขายนะมันจะบินได้นะ ใครเจอปัญหานี่เดี๋ยวก็ลองไปหาซื้อมานั่นดูนะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวผมลองแกะดูก่อนว่าเป็นอะไรโอ้โห ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยหักแล้วเนี่ย หัก <laughs> ตีนกไปแล้วนะครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวซ่อมเอานะเดี๋ยวเอากาวเอาอะไรติดเอา โอเคเดี๋ยวแกะกันดีกว่า ถุงเขากองแก๊งมากเลยนะเหมือนแบบ ของเด็กเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะ150 บาทไม่รู้จะแพงไปเปล่านะเดี๋ยวดูก่อน ก็เป็นรูปนกเหยี่ยวนะ ตรงนี้ก็มีที่แขวนนะครับผม ที่แขวนก็หักอีก โอ้โห ที่แขวนตรงนี้หักแล้วก็ต้องซ่อมอีกแล้วนะครับผม อ่ะโอเค อันนี้ตีนหัก ตีนนี้ไม่เท่าไหร่นะ ตีนนี้ไม่เป็นไรหรอกหักก็ช่างมัน ตรงไหนมันมีที่ใส่ถ่านปะเนี่ย อะไรวะ อ่ะแล้วมันมีอะไรอีกอ่ะ มีสายเอ็นนี่ในนี้มีสายเอ็นมาให้นะครับ สายเอ็น เห็นไหม นี่เศษ ตีนนกมันอยู่นี่เลยเนี่ย ประมาณเนี้ย เดี๋ยวดูก่อนมันใส่ถ่านตรงไหน อ๋อเนี่ยมีสวิตช์ปิดเปิดตรงนี้นะครับ มีสวิตช์ปิดเปิดตรงนี้นะครับผม แล้วก็น่าจะใส่ถ่านตรงนี้แหละ เดี๋ยวดูก่อนมันอ๋อเนี่ยเจอละ ใส่ถ่าน2A นะครับ2ก้อน2ก้อน มันก็จะบินเลยนะ เปิดสวิตช์แล้วบินเลยนะ โอเค ลองไปติดดู จะได้ผลหรือเปล่าไม่รู้นะ จะได้ผลหรือเปล่าไม่รู้ อ่ะโอเค เดี๋ยวไปติดกัน เดี๋ยวขอไปซ่อมไอ้ตีนมันกับไอ้ตรงที่แขวนมันกัน นี่นกเหยี่ยว <laughs> เขาท่าดีเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าจะหลอกมันได้หรือเปล่าในนกพิราบเนี่ย อ่ะใส่ถ่านไปแล้วนะ เราลองเปิดสวิตช์กันดู เอ้ย มีเสียงด้วย มีเสียงด้วยนะครับ มีเสียงด้วยแล้วก็กระพือปีกนะ แล้วสงสัยต้องกางปีกนี่ออก เข้าท่าดีเหมือนกันนะ น่าจะหลอกมันได้อยู่ ว่ะ แป๊บนึง มันต้องกางปีกอย่างนี้นะ ต้องกางปีกอย่างนี้แล้วก็เปิดสวิตช์ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อ่ะ ไปติดกันดีกว่า เนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ยจะติดตรงนี้แหละ นะ มันก็นกมันก็จะมาเกาะบริเวณเนี้ยเยอะ แล้วก็ราวตากผ้าเห็นไหมเนี่ย นี่ อย่างเงี้ย มึงเสียดแน่ มึงโดนแน่ มึงโดนนกอินทรีแน่ อ้าว เรียบร้อย ฮะ จะหลอกมันได้ไหมวะเนี่ย ไอ้เหี้ยว จะหลอกมันได้ไหมไอ้พวกนกพิราบเนี่ย มันจะโง่วะเนี่ย โห บิน บิน เป็นไง มีเสียงด้วย เฮ้ย เอาไปเอามาไม่ใช่หลอกนกพิราบครับหลอกหมาที่บ้านนี่แหละ <laughs> โอเค จัดไปมึงเสร็จแน่พวกนกพิราบเดี๋ยวมึง <laughs> โอเคครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันจะ work ไหมนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน แม่งมาอีกแล้วไอ้นกบ้า ไอ้เหยี่ยวที่กูติดไปเมื่อกี้ไม่มีผลกับมึงเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห เข้ามากินถึงข้างในครับ ไอ้เหยี่ยวไม่มีผลกับพวกมึงเลยนะเนี่ย โอ้โห เอ้ย ฉลาดเว้ยนกพวกนี้ คิดว่าเป็นเหยี่ยวปลอมไหมเนี่ย โอ้ยเอ้ย เปิดสวิตช์ก่อนเปิดสวิตช์ เดี๋ยวเปิดสวิตช์ก่อนแล้วกัน มึงเจอมึงเจอ โอเคครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ครับลองไปหาไอ้นกตัวนี้มาไว้ ไล่นกพิราบได้นะ เผื่อมันจะ work นะครับ แต่ก็น่าจะ work แหละถ้ามันเห็นอะไรขยับขยับอย่างเงี้ยมันน่าจะไม่มานะได้ยินเสียงเป็นนกเหยี่ยวด้วยนกอินทรีด้วย โอเคครับชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์กันด้วยนะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ